วัดสันตินิคมอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับสิ่งที่โดดเด่นและสวยงามที่สุดภายในวัดแห่งนี้ก็คือพระมหาธาตุจุฬามณีพุทธเจดีย์เก้ายอดครับที่สร้างขึ้นโดยหลวงปู่สะอาดกุศลจิตโตนะครับพระอาจารย์ที่ชาวบ้านต่างนับถือศรัทธาซึ่งภายในเจดีย์มีการแบ่งเป็นชั้นๆมีทั้งชั้นเมืองมนุษย์ นรก สวรรค์โดยจำลองแต่ละชั้นนี่สอดแทรกคติธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาให้มีความแตกต่างจากวัดทั่วไปเสมือนว่ามาที่นี่ที่เดียวเหมือนได้ไปทัวร์ครบทั้งสามโลกเลยล่ะครับ
สวัสดีครับคุณวิกเตอร์
อาจารย์ธงชัยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับสู่พระธาตุจุฬามณีชั้นที่สองเป็นชั้นมนุษย์ครับเป็นชั้นที่คาบเกี่ยวระหว่างชั้นล่างกับชั้นบน ชั้นล่างหมายถึงว่า นรกสี่ชั้นลงไปอีก
ภายในชั้นเมืองมนุษย์ครับถูกจำลองเป็นบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบครับใช้เป็นสถานที่ที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมระลึกถึงความดีความชั่วที่เราได้กระทำลงไปในภพชาตินี้
อาจารย์ครับเสร็จจากชั้นมนุษย์ชั้นนี้เราควรจะไปเยี่ยมชมชั้นไหนต่อดีครับอาจารย์
ครับ ไม่ก่อนที่จะไปนี่ จะถามว่าคุณวิกเตอร์อยากจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรก
โอ้โหอาจารย์ชี้นิ้วซะด้วยขึ้นสวรรค์หรือลงนรกอย่างนี้เลยขอทำความดีก่อนละกันอาจารย์
ครับ ใช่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 ดูดูแล้วคุณวิกเตอร์นี่ต้องขึ้นสวรรค์แน่นอน
นะฮะ โอ้โหขอบคุณอาจารย์มากเลย อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขึ้นมายืนบนแผ่นดินก่อนเดี๋ยวจะตกลงไปนะไหลตามน้ำตกเนี่ยขึ้นมาไม่ได้เลยนะอาจารย์
แย่ดิ
แย่เลยอาจารย์โอ้โหบรรยากาศบนชั้นนี้เหมือนสวรรค์จริงๆจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยบนกำแพงเหล่านี้ก็คือเล่าเรื่องราวสวรรค์ทั้งหกชั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ครับต้องอยู่ให้นานๆครับผม
อันนี้คือสวรรค์ชั้นที่เท่าไหร่ฮะ
ชั้นที่หนึ่งครับชั้นจตุมหรือจตุมหาราชิกา
เป็นไงบ้างครับ
ชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่ สูงกว่ามนุษย์มานิดนึงแต่เป็นชั้นที่ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะ ดูแลอยู่
ครับ
แล้วก็ดูแลรักษาโลกไปด้วย
แต่ว่าอาจารย์เพิ่มครับผมเองเคยได้ยินคำนะฮะเป็นคำพูดที่เขาบอกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
โอ้
แต่ว่าในนี้คือผมเห็นมีแค่หกชั้นเท่านั้นเนี่ยฮะอาจารย์
ครับสวรรค์เนี่ยตามคติในพุทธศาสนามีแค่หกชั้นครับ
เอาแล้วชั้นเจ็ดมาจากไหนฮะอาจารย์
อ๋อชั้นเจ็ดนี่เป็นความสุขที่มนุษย์เปรียบเปรยขึ้นมา โอ้สุดยอดในความสุขต้องเป็นสวรรค์ชั้นเจ็ดอย่างเงี้ยครับ
แต่ที่ถัดขึ้นไปจากสวรรค์จริงๆแล้วเป็นชั้นที่มีชื่อว่าชั้นนิพพานซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดของพระมหาธาตุเจดีย์แห่งนี้ครับ
โอ้โหแสงสีโอ้โหสวยงามมากเลยนะฮะ
ตอนนี้เป็นชั้นของนิพพานฮะชั้นพ้นโลกฮะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทั้งหลายแหละคือชั้นนี้
นิพพาน คือเหนือสวรรค์ขึ้นมาอีกใช่ไหมฮะ
ครับเหนือเหนือสวรรค์ครับ
ตรงกลางนี่คือประดิษฐานอะไรครับ
อ๋อเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ของ
อ๋อ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็น
เรียกว่าเป็นกระดูกด้านขวาไหล่ด้านขวาครับ
ไหล่ด้านขวา
ครับผม
แล้วต่อมาฮะตรงกลางไปแล้วบริเวณรอบๆครับอาจารย์เพิ่มเป็นอะไรฮะเหมือนกับเป็นพระพุทธองค์พุทธรูป
อ๋อเป็น พระอรหันต์ครับ
อ๋อพระอรหันต์
พระอรหันต์ที่สำเร็จเข้าถึงนิพพานแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า องค์ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเจริญปัญญาจนถึงขั้นสูงสุด
ได้เห็นชั้นเมืองมนุษย์ชั้นสวรรค์และก็ชั้นนิพพานกันไปแล้วครับชั้นต่อไปนี่ถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดและเป็นชั้นที่เชื่อว่าหลายๆท่านต้องกลัวครับนี่ครับนั่นก็คือชั้นนรกภูมิซึ่งภายในชั้นนี้รับรองว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ได้สัมผัสอย่างแน่นอน
เฮ้ย ไม่ใช่ นี่นี่อะไรครับเนี่ย
ผู้ที่ลงนรกและรอคำตัดสิน
โอ้โห น่ากลัวมากคุณผู้ชมตอนนี้เราลงนรกมาแล้วนะฮะมีผู้ที่รอต้อนรับเราแล้วนะฮะ
นั่งลง
นั่งลง
ท่านยมราช
อ่านี่
องค์กลาง
ท่านยมราชนะฮะ
ค่ะผู้ชี้เป็นชี้ตายมนุษย์ที่ทำความผิดมาอยู่ตรงนี้แล้วจะตัดสินมีท่านสุวรรณ สุวรรณ
โปรดเมตตาข้าด้วยท่านยมราช
นี่ฆ่าสัตว์ฆ่าวัวฆ่าควายก็จะเป็นตัวเป็นคนหัวเป็นสัตว์อย่างนี้
อันนี้คือศีลข้อหนึ่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ค่ะ ตกปลา
ตกปลา
ก็จะโดนขอเกี่ยวทุบหัว
อ๋อนี่ทุบหัว
เสียนี่เป็นหมูฆ่าหมู
อ๋อ
ต่อมาก็ผิดศีลข้อสองค่ะ ลักทรัพย์
ผิดศีลข้อสองลักทรัพย์
ปลอมตัวเป็นพระมาเอาของมาบริจาค
ตกนรก
คนอื่นไม่รู้
มาต้องก็ต้องมาชดใช้กรรมนะฮะอุ้ยนั่นอะไรตัดมือเหรอฮะ
ใช่นี่ขโมย ตัดมือลักของวัดทรัพย์
ขโมยของนั่นเองนะฮะตายไปตกนรกโดนตัดมือครับ
ขโมยของ ต่อไปข้อสามผิดลูกผิดสามีผู้อื่นลักเอาเมียเอาสามีผู้อื่นก็จะโดนขึ้นต้นงิ้ว
ขึ้นต้นงิ้ว
ค่ะต้นงิ้วนี้จะเป็นหนามแหลมแทง
โอ้โห ครับ
ข้างบนก็มีอีกาจิก ข้างล่างก็จะมีสุนัขไล่กัดไม่ยอมขึ้นก็จะมีสุนัขหนามก็จะมีหนามแทงทิ่มตลอดเวลา
อ่าอันนี้ ตกใจ ทรมานสุดๆ
ต่อไปโกหก
<laughs> โกหกมาแล้ว
โกหกโดนตัดลิ้นหน้าเป็นลิงหน้าไหว้หลังหลอกโดนตบปากฟัน
โกหกนักใช่ไหมโดนนี่
ใช่
จิ้มตาตัดลิ้น
ทิ่มตาอ่า
นะฮะ แม่ชีครับนี่คืออะไรฮะกระทะทองแดงหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่กระทะทองแดงช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยเพราะว่าเป็นน้ำกรดเป็นร้อนมาก
อันนี้คือต้องทำผิดอะไรนะฮะถ้าลงกระทะทองแดง
ทำผิด กระทะทองแดงเช่นกินเหล้าอะไรทุกอย่างมาอยู่ในนี่หมดเลยแล้วก็มียมมาทูต
ฮะ
คอยคุมไม่ให้ ขึ้น
ไม่ให้ขึ้นมา
ใช่จนกว่าจะหมดเศษกรรมอันนี้กินสุราดื่มสุรา ก็จะโดนโดนกอกปากโดนน้ำเมากอกปากเป็นน้ำกรดนะคะ
นี่ฮะคุณผู้ชมคือภายในนรกแห่งนี้ได้ยินไหมฮะมีเสียงหมาหอนโหยหวนเป็นระยะเลยแถมแสงสีนะครับก็เนี่ย ใช้แสงในลักษณะของแสงสีแดงเปรียบเสมือนแบบความร้อนในขณะที่เราอยู่นรกนะฮะ
เห็นแบบนี้แล้วแหมผมไม่กล้าทำผิดศีลข้อไหนอีกแล้วละครับอู้ยกลัวตายไปจะตกนรกต้องมารับชะตากรรมกับบาปกรรมที่ทำไว้ครับ ดูสิครับจำลองได้เหมือนจริงครับมาครบครับทั้งแสงสีเสียงไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยหุ่นรูปปั้นวิญญาณที่ต้องชดใช้กรรมอยู่ในรูปแบบต่างๆคือหุ่นรูปปั้นนรกภูมิแบบนี้เราน่าจะเห็นมาจากหลายๆที่ครับแต่ผมว่าที่วัดแห่งนี้น่ากลัวสุดๆเพราะว่ามีทั้ง Light and Sound ครับแหมอย่างกับเราเข้าไปเดินทัวร์อยู่ในนรกจริงๆทั้งน่ากลัวทั้งวิเวกวังเวงวิเวงโหวโหวว้ายแหมก็เป็นการเตือนสติจะได้ไม่กล้าทำบาปอีกครับแหมผมว่าได้ผลนะครับเนี่ยแบบนี้
บรรยากาศภาพรวมของชั้นนรกตรงนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
คือหลวงปู่สะอาดกุศลจิตโตนะคะวันหนึ่งท่านก็ไปท่องเที่ยวแล้วก็เกิดความสลดสังเวชก็อยากจะเอามาให้ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ได้มาเห็นให้เป็นเตือนใจว่าจะไม่ต้องลงไปทำผิดลงนรกอีกท่านก็เลยเอามาจำลองนัยยะก็คือตั้งแต่เกิดมาเป็นคนเราต้องทำความดีไม่ผิดศีลห้าเราก็ถ้าทำความดีเราก็จะได้ขึ้นสวรรค์มนุษย์เป็นแดนกลางเราเป็นมนุษย์ตอนนี้พวกเราเป็นมนุษย์
ตอนตอนนี้เราเลยอยู่แดนมนุษย์นะฮะ
ใช่ โยดุแดนมนุษย์เราจะทำความดีก็ได้หรือทำความชั่วก็ได้มันอยู่ที่ตัวเรา
ใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศเข้าถึงหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะเรื่องการเตือนสติไม่ให้ทำบาปในรูปแบบของแสงสีเสียงสมจริงได้ทั้งความตื่นตาตื่นใจและก็ได้ข้อคิดคติธรรมกลับบ้านไปก็ขอเชิญนะครับมากันได้ที่วัดสันตินิคมอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางซึ่งภายในวัดก็ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกมากมายให้ได้เยี่ยมชมและก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับใครที่ได้มารับรองว่าต้องทึ่งครับและก็จะทำให้คุณผู้ชมรู้ว่าการเข้าวัดไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปไทยทึ่งรับประกันครับ